ช่วงนี้ดารามีข่าวว่าโดนภาษีกันเยอะเราเองที่ในฐานะเป็นเจ้าแม่พรี
เนี่ย
หวั่นๆไหมคะ
เซนเตอร์จัดการเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หวั่นไหมลูก กลัวจะโดนภาษีเรียกย้อนหลังบ้างไหม
เอ่อ คือ เรื่องเรื่องภาษีอะไรแบบนี้คือคุณแม่เป็นคนจัดการให้หมดไงคะคือบางทีหนูก็จะไม่เข้าใจลึกซึ้งว่ามันคืออะไรยังไงแต่
อ่า อ่าอ่าอ่า
หนูก็จ่ายตามตามกฎระเบียบทุกอย่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
คือแต่โดยส่วนรวมแล้วคุณแม่เป็นคนดูแลให้หนู
ใช่ค่ะก็จะมีเอ่มบริษัทบัญชีที่ดูแลให้อยู่แล้ว
อ่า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 แง้มได้ไหมคะว่าครั้งนี้รับค่าตัวค่าเหนื่อยไปเท่าไหร่
อะไรนะคะ
รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่คะสำหรับงานชิ้นนี้
อ่าพรีเซนเตอร์อะค่ะ
ไม่รู้
อ่า
<laughs> ไม่รู้คือคืออะไรที่มันเป็นเลขเกี่ยวกับแบบ
ตัวเงินคุณแม่ดูแล
ตัวเงินช่องเป็นคนดูแลค่ะไม่ใช่คุณแม่
อ๋อช่องช่องอ๋อ
ยาย่าอย่างอย่างนี้มีคุยกับคุณแม่ไหมคะคุณแม่รู้ไหมคะว่าเอ้ยเขาจะมีการตรวจสอบแล้วนะเรื่อง
เออจะมี ภาษีย้อน
ก็
ภาษี
หลัง
ก็อันอันนี้มันก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างดังใช่ไหมคะก็ก็ทุกคนก็น่าจะจะจะรู้แหละค่ะ
ใช่ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ มันก็จะมีบริษัทคอยดูแลให้
ยา
อ่าแต่ส่วนตัว
ยาย่าจ๊ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้คือดาราหลายคนโดนเรียกตรวจสอบยาย่าตอนนี้ ทางตอนนี้เรียกเข้ามาหรือ
มีติดต่อมาบ้างยัง
เออเออ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะกลัวไหม
หนูก็ไม่ไม่ คือหนูก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรลึกซึ้งนะคะแต่แต่สำหรับหนูคือก็ก็จ่ายตามปกติใช่ค่ะ
อ่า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  ปกติเนาะ
ก็จ่ายทุกปี
ก็คือเราก็มั่นใจตัวเราว่าเราทำถูกกฎระเบียบทุกอย่าง
ใช่ค่ะของหนูตรงระเบียบ
ทางช่องได้เรียกเข้าไปคุยมั้งคะเรื่องภาษีเพราะตอนนี้โดนกันเยอะทางช่องสามอ่า
ช่อง ช่องเหรอคะ ไม่ค่ะ คือคือทางช่องทางช่องเขาก็จะมีฝ่ายของเขาที่ดูแลศิลปินอยู่แล้ว
ดูแล อา
หลายค่นอาจจะแบบทำประกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลดหย่อนภาษีเราได้มีคิดที่จะทำหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
พวกพวกอะไรที่มันช่วยลดภาษีหนูว่าทางทางบริษัทเขาก็น่าจะดูให้หนูเป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะ ก็ ก็อย่างที่บอกค่ะหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ไม่รู้ว่าแบบคุณแม่จัดการอะไรบ้าง
เออ
เราไม่ได้ยุ่งเรื่อง
ไม่ไม่ได้ยุ่งเลยค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องงานนิดนึงแล้วกันเนาะเอ่อช่วงก่อนนี้มีโอกาสได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่เรื่องว่าทำงานรับงานเยอะแล้วเรียนตกหลังจากปรึกษาแล้วเป็นไงบ้างคะญาญ่าขา
อืม
เอ่อการเรียนหนูก็ไม่ได้ตกขนาดนั้นนะคะ ก็ก็หนูก็ลงลงเรียนเข้ากับเพื่อนๆใช่ค่ะ
เออ เข้ากับคนอื่น
ก็ตอนนี้ตอนนี้มันจะหนักเพราะว่า สองเรื่องค่ะ
สอง
คือมันคาบเกี่ยวกัน แล้วยังเหลือหลายหลายตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายทั้งสองเรื่องอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็พยายาม แบ่งคิวให้ทั้งสองเรื่องได้ถ่ายอะค่ะ แต่ก็ หนักหนักพอสมควรค่ะ ทางช่องก็บอกว่าอาจจะต่อไปก็อาจจะพยายามให้ให้คิวมันตรงกับการเรียนมากขึ้นเลย
ต้องลดคิวหรือเปล่าคะสำหรับละครอะไรเงี้ยหรือว่าก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะก็ก็ตามตามสไตล์ละครก็จะเป็นอาทิตย์ละสองสามวันอยู่แล้ว
พยายามจะไม่ให้กระทบกับการเรียนให้มากที่สุด
กระทบไม่ได้ค่ะเพราะหนูจุฬาเขาไม่ให้หนูขาดเรียนค่ะ
ตั้งใจจะจบสี่ปีเลยไหมคะยายา
โอ้ยหนูไม่จบสี่ปีค่ะหนูมากกว่าสี่ปีค่ะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเทอมแรกหนูลงน้อยกว่าเพื่อน
หนูลงไปกี่ตัวคะ
ตอนนี้หนู ก็ตอนนี้หนูปีสาม
อ่า
หนูยังไม่ได้ลงแค่แค่วิชาเดียวเองค่ะ
ตั้ง limit ไว้กี่ปีอะคะ
แต่ว่า
ค่ะ
ตั้ง limit ไว้กี่ปีว่าอยากจะจบกี่ปีเลย
คือ ตอนตอนแรกก็กะว่าจะสี่ปีนะคะแต่คือมันหนักไปนิดนึงค่ะหนูกลัวว่าออกมาแล้วเกรดจะไม่ดีก็เออค่อยๆไปดีกว่าก็น่าจะประมาณไม่ถึงห้าปีค่ะ
ค่อยๆไป
ญาญ่าค่ะล่าสุดมีข่าวว่าไปทำบุญกับณเดชน์อันนี้ไปในเนื่องในโอกาสอะไรเอ่ย
คือจริงๆแล้วอันนี้ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะคือตอนนั้นกำลังถ่ายละครกับพี่ณเดชน์อยู่แล้วก็แม่แก้วชวนไปที่วัดวัดหนึ่งที่อุดรค่ะมันเป็นวัดที่เขาพระเขาปฏิบัติจริงๆก็มันมันเป็นแบบวันที่ลงลงดีมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนตอนแรกหนูต้องไปถ่ายละครแต่คิวว่างพอดีก็เลยได้ไปร่วมกันค่ะ
ส่วนตัวไปได้ไปทำบุญด้วยกันบ่อยไหมคะ
ก็ไม่บ่อยค่ะ
อืมแต่คนก็เริ่มจับตามองเอ้ยไปทำถึงขั้นไปทำบุญ
เออ
โอ้ยไม่คือคือมันไม่มีอะไรนอกจากการที่เราแค่ไปทำบุญก็จริงๆแล้วทั้งหนูกับพี่ณเดชน์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
ด้วยกันด้วย
ไปไกลถึงขั้นผูกดวงอะไรอย่างนี้เลยเราได้ยินข่าวมาบ้างไหม
ไม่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 ขนาดนั้นนะคะ
อันนี้คือเป็นจ้างงานจ้างใช่ไหมเอ่ยถึงได้ไป
ไม่ค่ะไม่ค่ะอันนี้คือไปไปเพราะว่าเอ่มแม่แก้วชวนไปค่ะแม่แม่หนูอยากไปด้วยก็เลยแบบไปตามคุณแม่
อ่า
อย่างนี้ยิ่ง
คือจริงๆแล้วตอนที่ไปถ่ายละครก็บางทีก็มีไปใส่บาตรด้วยอะไรด้วย
คนก็ยิ่งจับตามองมากขึ้นเนอะคู่เรายิ่งลุ้นกันมากขึ้น
อ๋อแต่แต่หนูว่าจริงๆแล้วการที่เราไปทำบุญมันก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าเกลียดจริงๆมันเป็นอะไรที่ดีมากกว่า
ค่ะ
เก่งไหมคะญาญ่าจ๋าโดนจับคู่อีกแล้วเนี่ย
<laughs> อืมก็ก็จริงๆหนูคิดคือหนูรู้ว่ามันไม่มีอะไรไงคะก็เลยไม่ไม่รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่
ไม่มีลุ้นแล้วเนาะ
ลุ้นขึ้นไหมคะกับพี่
ก็ก็ต้องต้องลุ้นว่าจะได้เล่นละครด้วยกันอีกเมื่อไหร่มากกว่าค่ะ
เออก็ถ้าพูดถึงละครนิดนึงแล้วกันเนาะละครที่เพิ่งจบไปกระแสไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าที่ควร
<laughs> ก็ก็หนูว่าธรณีด้วยด้วยการที่มันเป็นละครแนวแนวแนวแบบน้ำดีมากๆก็อาจจะไม่ถูกคอแต่จริงๆแล้วสำหรับหนูหนูคิดว่ามันเป็นละครที่หนูภูมิใจมากเลยค่ะเรื่องนี้หนูชอบมาก
พีเรียด น้ำดี มีโอกาสได้คุยกับพี่ณเดชน์บ้างไหมคะ
ไม่ได้คุย
ไม่คุยเลยเออเออโอเคไหม
โอเค
อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้หนูก็ยังยังไม่แน่ใจค่ะก็ก็ต้องคอยลุ้นค่ะว่าจะได้เล่นหรือเปล่า
กระแสมาแบบนี้มันจะกดดันไหมยาย่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราเล่นมานี่เปรี้ยงทุกเรื่องเลยนะกดดันไหมลูกถ้าเป็นเรื่องต่อไป
เอ่อคือทุกเรื่องที่หนูเล่นหนูก็รู้สึกกดดันหมดแหละค่ะเพราะว่าหนูก็อยากให้มันออกมาดีอยากให้คนดูเยอะๆก็
ค่ะ
หนูก็พยายามเต็มร้อยค่ะทุกเรื่อง
โอเคนะจ้า
ขอบคุณ
ญาญ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หนูอยากเดินหน้าเลย
ได้เกิดก่อนนะจ๊ะ